ฝนตกหนักในซอยแคบของกรุงเทพ สาวน้อยยากจนยืนกางร่มผุกร่อน กลิ่นดินและน้ำฝนผสมกันจนชุ่มจมูก เธอมองเห็นชายชราล้มลงข้างถนน หัวใจเธอสั่นด้วยความตกใจ ร่างกายของเขาสั่นเหมือนใบไม้ในสายลม เธอรีบวิ่งเข้าไปช่วย มือเล็กๆของเธอสัมผัสร่างเย็นชา หัวใจเต้นแรงจนแทบประแทกอก ฝนซัดสาดเต็มหน้าแต่เธอไม่สน สายตาของชายชราพร่ามัวแต่มีแววขอบคุณ เธอพยุงเขาไปที่ม้านั่งเก่าหน้าร้านชา รอรถพยาบาลอยู่ข้างถนน เธอสังเกตเห็นแหวนทองเก่าๆบนมือเขา มันมีสลักลวดลายหรูหราที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คำพูดของเขาแผ่วเบาแต่ทรงพลัง เขากระซิบว่าเขาจำเธอได้จากเรื่องราวเก่า ความสงสัยและความตื่นเต้นปะปนกัน เมื่อชายชราส่งเสียงหัวเราะอ่อนโยน เธอเห็นเขาหยิบซองเอกสารออกมา เอกสารที่บอกว่าเขาคือคุณปู่ของประธานบริหารบริษัทใหญ่ โลกของเธอหยุดหมุนชั่วขณะ ทุกสิ่งที่เธอคิดว่ารู้เกี่ยวกับชีวิตเปลี่ยนไปทันที ฝนยังคงตกแต่หัวใจเธออบอุ่นเหมือนได้รับแสงแดด ชายชราหยิบมือเธอขึ้นเบาๆ ดวงตาของเขาส่องประกายความลับและรอยยิ้ม เขาบอกว่าเธอจะมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่หวานเหมือนน้ำผึ้ง ทุกความเหน็ดเหนื่อยความยากจน จะเปลี่ยนเป็นโอกาสและความรัก วันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างหรูของคฤหาสน์ สาวน้อยตื่นขึ้นด้วยความงุนงง ทุกสิ่งรอบตัวเธอเปล่งประกายและกว้างใหญ่ กลิ่นกาแฟหอมฟุ้งและเสียงน้ำพุไหลเบาๆ เธอเดินไปที่ห้องรับแขก เห็นชายชราและผู้ช่วยยืนรอต้อนรับเธอ ประธานบริหารหนุ่มเดินเข้ามา เขาหล่อเหลาและสง่างาม แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เมื่อเห็นสาวน้อยที่ช่วยชีวิตคุณปู่ของเขา หัวใจของเธอเต้นแรงเกินบรรยาย ทุกคำพูดของเขาออกเสียงอย่างระมัดระวัง เขาขอบคุณเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน และยื่นมือมาให้จับ ความอบอุ่นแผ่ซ่านจากการสัมผัสนั้น สาวน้อยไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตเธอถึงเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ แต่เธอรู้สึกปลอดภัยและได้รับการยอมรับ ชายชรากล่าวว่า เธอจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด และมีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ประธานบริหารหนุ่มเสนอตำแหน่งพิเศษให้เธอในบริษัท แม้หัวใจของเธอยังเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่เธอยิ้มออกมาอย่างจริงใจ ฝนที่ผ่านมาเหมือนฝันร้ายที่ถูกลบไป ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยความอบอุ่นและความหวัง ทุกความเหน็ดเหนื่อยของอดีตถูกแทนที่ด้วยโอกาส และทุกวันต่อจากนี้เต็มไปด้วยความหวานของชีวิต วันแรกของเธอในบริษัทเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ออฟฟิศกว้างใหญ่เฟอร์นิเจอร์หรูหราและแสงไฟอบอุ่น เธอเดินผ่านห้องประชุมและพนักงานที่ส่งรอยยิ้มให้ หัวใจเธอยังเต้นแรงแต่เริ่มรู้สึกมั่นใจ ทุกสายตาจับจ้องแต่เธอไม่กลัว เพราะความกล้าหาญจากอดีตช่วยให้เธอเข้มแข็ง ประธานบริหารหนุ่มแนะนำเธอให้กับทีมงาน เขาอธิบายว่าเธอจะเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจ เธอรับฟังอย่างตั้งใจแม้คำศัพท์บางคำยังไม่คุ้น แต่ความอยากเรียนรู้และความตั้งใจชัดเจนในสายตาเขา เขามองเธอด้วยความชื่นชม และบางครั้งก็ยิ้มให้อย่างลับๆ ในเวลาพักเที่ยงเธอได้เดินชมสวนภายในบริษัท กลิ่นดอกไม้หอมละมุนและเสียงน้ำพุทำให้ใจสงบ เธอนั่งบนม้านั่งมองท้องฟ้า คิดถึงวันที่ฝนตกหนักและเธอช่วยชีวิตชายชรา ตอนนั้นชีวิตเหมือนฝันร้ายแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยน ความอบอุ่นและความหวังเข้ามาแทนที่ความเหน็ดเหนื่อย วันต่อมาประธานบริหารหนุ่มมอบงานพิเศษให้เธอ เป็นโอกาสให้เธอแสดงศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ หัวใจเธอเต้นแรงแต่รอยยิ้มบนใบหน้าทำให้เขาใจชื้น เธอรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีความหมาย ทุกความยากจนและความลำบากในอดีตกลายเป็นบทเรียน และทุกย่างก้าวต่อไปเต็มไปด้วยความหวังและความสุข วันหนึ่งเมื่อเธอทำงานเสร็จล่วงเวลา ประธานบริหารหนุ่มยังอยู่ในออฟฟิศ เขานั่งอยู่ที่โต๊ะกลางแสงจากโคมไฟส่องหน้าชัดเจน สายตาของเขามองเธออย่างตั้งใจ หัวใจเธอสั่นแต่ไม่หนี ความรู้สึกบางอย่างอบอวลอยู่รอบตัว เขาเอ่ยถามถึงความรู้สึกของเธอในบริษัท เธอพูดอย่างตรงไปตรงมา และหัวใจเธอเริ่มอุ่นขึ้นทุกคำพูด เขายิ้มบางๆและเอ่ยชมความพยายามของเธอ คำชมของเขาเหมือนแสงแดดในวันฝนพรำ เธอเริ่มรู้สึกว่าการพบกันครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ช่วงเวลาต่อมาทั้งสองเริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น เขาสอนเธอเรื่องธุรกิจและการตัดสินใจ เธอสอนเขาเรื่องความอดทนและมุมมองชีวิต ความใกล้ชิดทำให้หัวใจของทั้งสองเริ่มผูกพัน ทุกครั้งที่สายตาสบกันความรู้สึกบางอย่างเติบโต เป็นความอบอุ่นที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน วันหนึ่งในสวนของคฤหาสน์ เขาหยิบมือเธอเบาๆ ลมพัดผ่านใบไม้เสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ เธอรู้สึกถึงความปลอดภัยและความหวัง เขาพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ว่าเขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาเสมอ หัวใจของเธอสั่นและรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ฝนที่ผ่านมาเป็นเพียงอดีต ชีวิตใหม่ของเธอเริ่มต้นอย่างหวานชื่นและเต็มไปด้วยความรัก ทุกความเหน็ดเหนื่อยและความยากจนหายไป เธอได้พบทั้งความอบอุ่นความหวังและความรัก และทุกวันต่อจากนี้เต็มไปด้วยชีวิตที่สดใสและน่าตื่นเต้น แต่เธอเริ่มสังเกตความตึงเครียดบางอย่างในบริษัท เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดและเอกสารกองพะเนิน บางครั้งผู้บริหารคนอื่นมองเธอด้วยสายตาไม่เป็นมิตร หัวใจเธอสั่นแต่เธอยังคงพยายามเต็มที่ ความหวังและความรักทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า วันหนึ่งมีโครงการใหญ่เข้ามา เธอต้องตัดสินใจและแสดงความคิด หัวใจเต้นแรงและมือเริ่มสั่นเล็กน้อย ประธานหนุ่มยืนอยู่ข้างๆ สบตาเธอและให้รอยยิ้มที่มั่นใจ ราวกับบอกว่าเขาเชื่อใจเธอเต็มที่ เธอรวบรวมความกล้า พูดอย่างชัดเจนและมั่นใจ คำพูดของเธอได้รับเสียงปรบมือจากทีมงาน ความสำเร็จครั้งแรกทำให้หัวใจพองโต แต่เธอก็รู้ว่าเส้นทางนี้ยังยาวไกล และความรักก็เช่นกันต้องใช้เวลาและความเข้าใจ คืนหนึ่งเธอและประธานหนุ่มเดินชมสวนคฤหาสน์ ดวงดาวส่องประกายบนฟ้า สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เขาหยุดและมองเธออย่างจริงจัง พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและโอกาสเริ่มขึ้นแล้ว เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและสงบในเวลาเดียวกัน ทุกความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา ทุกหยดฝนที่ตกบนถนนกรุงเทพ ตอนนี้กลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดัน ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวาน และความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเจริญเติบโต โลกทั้งใบดูเหมือนเปิดกว้างรอให้เธอก้าวเข้าไป หลายสัปดาห์ต่อมาสาวน้อยเริ่มคุ้นชินกับชีวิตใหม่ เธอได้พบเพื่อนใหม่ในบริษัท และได้เรียนรู้มารยาทและวิถีชีวิตหรูหรา แต่บางครั้งหัวใจยังเต้นแรงเมื่อเห็นประธานหนุ่ม ความใกล้ชิดทำให้ทั้งสอง เริ่มแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว ทั้งเสียงหัวเราะและเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน วันหนึ่งมีงานเลี้ยงใหญ่จัดขึ้นที่คฤหาสน์ แสงไฟสลัวและเสียงดนตรีเบาๆ เธอเดินระวังท่ามกลางแขกจำนวนมาก กลิ่นดอกไม้และอาหารหรูลอยเต็มอากาศ หัวใจเต้นแรงเมื่อประธานหนุ่มเข้ามาหา เขาเอื้อมมือจับมือเธอเบาๆ รอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น กลางงานเขานำเธอไปที่ระเบียง มองวิวกรุงเทพยามค่ำคืน แสงไฟสะท้อนบนแม่น้ำคล้ายเพชรพราว เขาพูดเสียงต่ำและจริงใจ ว่าเขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาเสมอ หัวใจของเธอสั่นและความสุขอบอวลภายใน แต่ชีวิตไม่เคยเรียบง่ายเสมอไปวันรุ่งขึ้นมีเรื่องท้าทายเข้ามา คู่แข่งในบริษัทพยายามทดสอบความสามารถของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงและมือเริ่มสั่น แต่เธอยังมีความกล้าและความตั้งใจ ประธานหนุ่มยืนอยู่ข้างๆ ส่งสายตาให้กำลังใจ เหมือนบอกว่าเขาเชื่อใจเธอเต็มที่ เธอก้าวเข้าไปเผชิญอุปสรรค และใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์แก้ไขปัญหา ทุกสายตาจับจ้องแต่เธอไม่หวั่น ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้หัวใจพองโต และความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับประธานหนุ่มแน่นแฟ้นขึ้น ชีวิตใหม่เริ่มเต็มไปด้วยความหวาน ความรักและโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะมี วันหนึ่งเธอกำลังเดินเล่นในสวนคฤหาสน์ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้และเสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ ดวงตาของเธอส่องประกายความคิดและความฝัน ประธานหนุ่มเดินเข้ามาเบาๆ เขายื่นมือให้จับและดึงเธอเข้ามาใกล้ หัวใจของเธอสั่นแรงแต่เต็มไปด้วยความสุข เขาพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ว่าเขาไม่สามารถจินตนาการชีวิตโดยไม่มีเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและจริงใจ เธอรู้สึกได้ถึงความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคง ความตื่นเต้นและความสงบปะปนกัน เหมือนทุกอย่างในอดีตถูกแทนที่ด้วยความหวาน ช่วงเวลาต่อมาทั้งสองเริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พวกเขาแบ่งปันเสียงหัวเราะ เรื่องราวในอดีต และฝันถึงอนาคตที่สดใส ทุกวันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง หัวใจของเธอเต้นแรงเมื่อเขาสบตา และรอยยิ้มของเขาทำให้เธอลืมความยากจนในอดีต แต่ชีวิตใหม่ไม่ได้หมายความว่าไร้อุปสรรค วันหนึ่งเกิดความเข้าใจผิดเล็กๆในบริษัท ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงและกังวล แต่ประธานหนุ่มอยู่เคียงข้าง ยื่นมือให้เธอและพูดอย่างมั่นใจ ว่าเขาจะช่วยเธอฝ่าฟันทุกอุปสรรค ความอบอุ่นนั้นทำให้เธอเข้มแข็งและมั่นใจขึ้น ค่ำคืนนั้นพวกเขาเดินชมสวนคฤหาสน์ ดวงดาวส่องประกายบนฟ้าและเสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ ประธานหนุ่มหยุดและมองเธออย่างจริงจัง เขาพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ว่าเขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นด้วยความรัก และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เริ่มต้นอย่างเต็มตัว หลายเดือนผ่านไปชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวานและความตื่นเต้น แต่บางครั้งเสียงหัวเราะก็ถูกขัดด้วยเรื่องไม่คาดคิด วันหนึ่งมีอีเมลลับส่งมาถึงบริษัท ข้อความนั้นเป็นเรื่องท้าทายการตัดสินใจของประธานหนุ่ม หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเห็นเขาเครียด แต่เธอไม่หวั่นเพราะเธอรู้ว่าเขาเชื่อใจเธอ พวกเขานั่งวางแผนแก้ปัญหาร่วมกัน แสงไฟอ่อนๆส่องบนโต๊ะทำงาน เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดและการพูดคุยเงียบๆทำให้ความตื่นเต้นและความหวาดหวั่นปะปนกัน หัวใจของเธอสั่นแต่ความกล้าและความรักทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า หลังจากผ่านความท้าทายเธอและเขาประสบความสำเร็จ ทุกคนในบริษัทชื่นชมความสามารถของเธอ และสายตาของประธานหนุ่มเต็มไปด้วยความภูมิใจ เธอรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจในชีวิตใหม่ ความรักระหว่างทั้งสองเริ่มเติบโตอย่างมั่นคง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากหยั่งลึกลงในดิน วันหนึ่งเขาพาเธอไปที่ระเบียงคฤหาสน์ยามค่ำคืน ดวงดาวส่องประกายบนฟ้าและแสงเมืองสะท้อนน้ำ เขาหยุดและมองเธออย่างจริงจัง พูดเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นด้วยความรักและความหวัง และเธอรู้ว่าชีวิตใหม่ที่หวานชื่นกำลังเริ่มต้นอย่างแท้จริง วันต่อมาเธอเริ่มสำรวจคฤหาสน์และสวนรอบๆ ทุกซอกมุมเต็มไปด้วยความหรูหราและความสงบ เสียงน้ำพุและนกในสวนทำให้หัวใจเธอสงบ ประธานหนุ่มเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม เขาชวนเธอเดินเล่นด้วยกัน หัวใจของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความสุข ระหว่างทางเขาเล่าเรื่องราววัยเด็กและความฝันของเขา เธอฟังด้วยความสนใจและตื่นเต้น ทั้งสองหัวเราะและแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว ความใกล้ชิดทำให้หัวใจทั้งสองเริ่มผูกพันลึกซึ้ง สายตาของเขาส่งความอบอุ่น และรอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้สึกอิ่มใจ แต่ชีวิตใหม่ไม่ได้หมายความว่าไร้ความท้าทาย วันหนึ่งมีนักธุรกิจคู่แข่งมาติดต่อ เจตนาของเขาแฝงไปด้วยความท้าทาย ประธานหนุ่มต้องตัดสินใจอย่างระมัดระวัง หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เธอไม่หวั่น เพราะเธอพร้อมอยู่เคียงข้างและช่วยเขา พวกเขาวางแผนและเผชิญหน้ากับคู่แข่งด้วยความมั่นใจ ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้หัวใจเธอพองโต และความสัมพันธ์ของทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นอีกครั้ง ชีวิตเต็มไปด้วยความหวานความรักและความท้าทาย เหมือนทุกวันเป็นโอกาสใหม่ในการเติบโต และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความสุข ค่ำคืนนั้นทั้งสองนั่งชมวิวเมืองยามค่ำคืน แสงไฟสะท้อนบนแม่น้ำคล้ายเพชรพราว เขาหยิบมือเธอเบาๆ พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ชีวิตของเขาไม่สมบูรณ์หากไม่มีเธอ หัวใจของเธอสั่นด้วยความรักและความอบอุ่น และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เริ่มต้นอย่างแท้จริง วันรุ่งขึ้นสาวน้อยตื่นขึ้นด้วยความตื่นเต้น แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างหรูส่องบนผิวหน้า กลิ่นกาแฟและขนมอบลอยฟุ้งทั่วบ้าน ประธานหนุ่มรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เขาหยิบถ้วยกาแฟยื่นให้เธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน หัวใจของเธอสั่นและรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หลังอาหารเช้าเขาชวนเธอไปสำรวจสำนักงานสาขาใหม่ รถแล่นผ่านถนนกรุงเทพที่คึกคัก เสียงรถเสียงคนและกลิ่นอาหารริมทางทำให้เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและตื่นตัว เมื่อถึงสาขาใหม่เขาแนะนำเธอให้กับทีมงาน สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความสนใจและความประทับใจ ระหว่างที่ทำงานร่วมกัน เธอและเขาเริ่มแบ่งปันความคิดและความฝัน เขาสอนเธอเรื่องธุรกิจและการตัดสินใจ เธอแบ่งปันเรื่องราวอดีตและความพยายามของเธอ ทุกครั้งที่สายตาสบกันหัวใจของทั้งสองเต้นแรง ความอบอุ่นและความรักเริ่มซึมลึกเข้าไปในชีวิตประจำวัน เย็นวันนั้นพวกเขานั่งชมวิวเมืองบนดาดฟ้าของสำนักงาน แสงไฟสะท้อนบนตึกสูงและแม่น้ำ เขาหยิบมือเธอเบาๆและพูดเสียงอ่อนโยน ว่าเขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นและรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ความหวานและความอบอุ่นครอบคลุมทุกความรู้สึก แต่ความท้าทายใหม่กำลังเข้ามา คู่แข่งธุรกิจรายใหม่พยายามแย่งโอกาสของบริษัท หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เธอยังมั่นใจ เพราะรู้ว่าประธานหนุ่มอยู่เคียงข้าง และพวกเขาจะเผชิญทุกปัญหาร่วมกัน ชีวิตเต็มไปด้วยความรักความหวังและความท้าทายใหม่ วันหนึ่งในช่วงบ่ายที่เงียบสงบ สาวน้อยนั่งอยู่ริมสวนคฤหาสน์ ลมพัดเบาๆและเสียงน้ำพุไหลเป็นจังหวะ ประธานหนุ่มเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม เขาหยิบหนังสือเล่มเล็กให้เธอ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันและความกล้า เธอรับหนังสือด้วยความตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงและรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เขานั่งลงข้างๆและพูดเสียงอ่อนโยน ว่าเขาอยากให้เธอแบ่งปันชีวิตและฝันไปด้วยกัน สายตาของเขาอบอุ่นและจริงใจ เธอรู้สึกทั้งปลอดภัยและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ค่ำวันนั้นทั้งสองนั่งชมพระอาทิตย์ตก แสงส้มสะท้อนบนผิวน้ำในสวน เขาหยิบมือเธอและกุมแน่น พูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก ว่าเธอคือแรงบันดาลใจและความสุขของเขา หัวใจของเธอสั่นแรงและเต็มไปด้วยความหวัง ชีวิตใหม่ของเธอเริ่มเต็มไปด้วยความหวานและความอบอุ่น วันต่อมามีงานประชุมสำคัญในบริษัท คู่แข่งธุรกิจรายใหม่เข้ามาเจรจา หัวใจเธอเต้นแรงแต่เธอไม่หวั่น เพราะประธานหนุ่มอยู่เคียงข้างและสนับสนุนเธอ พวกเขาวางแผนและร่วมมือกันอย่างมั่นใจ ทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้เธอมั่นใจและภูมิใจในตัวเอง ค่ำคืนนั้นทั้งสองเดินเล่นในสวนคฤหาสน์ ดวงดาวส่องประกายบนฟ้าและเสียงน้ำพุไหลเบาๆ เขาหยุดและมองเธออย่างจริงจัง พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นด้วยความรักและความอบอุ่น และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เริ่มต้นอย่างแท้จริง หลายวันต่อมาชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวานและความอบอุ่น แต่บางครั้งเสียงหัวเราะก็ถูกขัดด้วยความท้าทายใหม่ วันหนึ่งมีโครงการสำคัญเข้ามา ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เธอไม่หวั่น เพราะรู้ว่าประธานหนุ่มอยู่เคียงข้าง พวกเขานั่งวางแผนและปรึกษากันอย่างละเอียด แสงไฟอ่อนๆส่องบนโต๊ะทำงาน เสียงพูดคุยและไอเดียปะปนกับความตื่นเต้น หัวใจของเธอสั่นแต่ความกล้าและความรักทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า ทุกคำแนะนำและรอยยิ้มของเขาทำให้เธอมั่นใจ หลังจากผ่านความท้าทายพวกเขาประสบความสำเร็จ ทุกคนในบริษัทชื่นชมความสามารถและความตั้งใจของเธอ สายตาของประธานหนุ่มเต็มไปด้วยความภูมิใจ และหัวใจของเธออบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ความรักและความผูกพันระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้น ชีวิตใหม่เต็มไปด้วยความหวานความสุขและความท้าทายใหม่ ค่ำคืนนั้นทั้งสองเดินเล่นในสวนคฤหาสน์ แสงดาวสะท้อนบนผิวน้ำเสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ เขาหยุดและมองเธออย่างจริงจัง พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นด้วยความรักและความอบอุ่น และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เริ่มต้นอย่างแท้จริง เช้าวันใหม่แสงแดดส่องผ่านผ้าม่านบาง สาวน้อยตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง ประธานหนุ่มรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เขายื่นกาแฟและขนมปังอบร้อนให้เธอ สายตาของเขาอบอุ่นและจริงใจ เธอรู้สึกทั้งปลอดภัยและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน หลังอาหารเช้าเขาชวนเธอไปประชุมสำคัญ พวกเขานั่งวางแผนและแลกเปลี่ยนไอเดีย ทุกคำพูดและทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยความร่วมมือ หัวใจของเธอสั่นแรงแต่ความมั่นใจทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า เขามองเธอด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ และราวกับบอกว่าเขาเชื่อใจเธอเต็มที่ ช่วงบ่ายทั้งสองเดินชมสวนคฤหาสน์ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้เสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ เขาหยุดและกุมมือเธอเบาๆ พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นและเต็มไปด้วยความรัก และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เริ่มต้นอย่างแท้จริง วันต่อมามีเหตุการณ์ท้าทายเข้ามาในบริษัท คู่แข่งธุรกิจพยายามสร้างปัญหาให้กับโครงการสำคัญ หัวใจเธอเต้นแรงแต่เธอยังมั่นใจ เพราะประธานหนุ่มอยู่เคียงข้าง พวกเขาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างใจเย็นและมั่นใจ ทุกความพยายามทำให้เธอ มั่นใจในตัวเองและความรักของเขา ค่ำวันนั้นทั้งสองนั่งชมวิวเมืองยามค่ำคืน แสงไฟสะท้อนบนแม่น้ำเสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ เขาหยิบมือเธอและพูดด้วยความจริงใจ ว่าเธอคือแรงบันดาลใจและความสุขของเขา หัวใจของเธอสั่นด้วยความรักและความอบอุ่น และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เริ่มต้นอย่างแท้จริง หลายสัปดาห์ต่อมาชีวิตของเธอเริ่มเต็มไปด้วยความหวานและความมั่นคง เธอเริ่มเข้าใจวิถีชีวิตหรูและบทบาทของตัวเองในบริษัท แต่บางครั้งก็มีความท้าทายใหม่เข้ามา พนักงานบางคนไม่พอใจและพยายามทดสอบความสามารถของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงแต่เธอไม่หวั่น เพราะรู้ว่าประธานหนุ่มอยู่เคียงข้างและสนับสนุนเธอเสมอ วันหนึ่งเขาชวนเธอไปชมงานการกุศลที่บริษัทจัด แสงไฟอ่อนๆส่องบนห้องจัดงานและเสียงดนตรีคลอเบาๆ เธอเห็นรอยยิ้มของเด็กๆและคนที่มาช่วยเหลือ หัวใจของเธออบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุข ประธานหนุ่มยืนข้างเธอ และกุมมือเธอเบาๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความภูมิใจ หลังจากงานเขาพาเธอเดินชมสวนคฤหาสน์ แสงดาวสะท้อนบนน้ำเสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ เขาหยุดและมองเธออย่างจริงจัง พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นและเต็มไปด้วยความรัก ทุกความเหน็ดเหนื่อยในอดีตหายไป และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เติบโตอย่างแท้จริง วันต่อมามีโครงการใหญ่เข้ามาในบริษัท ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์และความอดทน เธอและเขาร่วมมือกันวางแผนและแก้ปัญหา ทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยความมั่นใจและความร่วมมือ ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้หัวใจเธอพองโต และความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นอีกครั้ง ชีวิตใหม่เต็มไปด้วยความหวานความรักและความท้าทายที่น่าตื่นเต้น หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างเธอและประธานหนุ่มแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พวกเขาใช้เวลาร่วมกันทั้งในชีวิตประจำวันและงานบริษัท เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเต็มไปทั่วบ้านและสำนักงาน ทุกความท้าทายที่เข้ามาทำให้ทั้งสองใกล้ชิดกันมากขึ้น หัวใจของเธอสั่นแรงแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะรู้ว่าความรักและความเข้าใจจะทำให้ผ่านทุกอุปสรรค วันหนึ่งมีโอกาสสำคัญมาถึง บริษัทต้องตัดสินใจเรื่องโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศ หัวใจเธอเต้นแรงแต่เธอยังมั่นใจและตั้งใจ เขาอยู่เคียงข้างและส่งสายตาให้กำลังใจ ทุกคำแนะนำและรอยยิ้มของเขาทำให้เธอมั่นใจมากขึ้น ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ทุกคนในบริษัทชื่นชมเธอ และหัวใจของเธออบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ค่ำคืนนั้นทั้งสองเดินเล่นในสวนคฤหาสน์ แสงดาวส่องประกายบนฟ้าเสียงน้ำผู้ไหลเบาๆ เขาหยุดและมองเธอด้วยสายตาจริงจัง พูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นและเต็มไปด้วยความรัก ชีวิตใหม่ที่หวานชื่นเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง วันต่อมาทั้งสองเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกัน เธอฝึกฝนและเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องธุรกิจและการตัดสินใจ เขาสอนเธอทุกขั้นตอนด้วยความอดทนและความรัก ความใกล้ชิดทำให้หัวใจของทั้งสองเต็มไปด้วยความอบอุ่น และทุกวันใหม่เต็มไปด้วยโอกาสความหวังและความท้าทาย ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล จากสาวน้อยยากจนกลายเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความหวานความรักและความมั่นคง หลายเดือนต่อมาความรักระหว่างทั้งสองเติบโตอย่างมั่นคง พวกเขาแบ่งปันทุกเรื่องราวทั้งความสุขความกังวลและความฝัน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเต็มไปทั่วคฤหาสน์และสำนักงาน ทุกช่วงเวลาที่ใช้ด้วยกันทำให้หัวใจของเธออบอุ่นและมั่นใจ แต่ชีวิตใหม่ไม่ได้ไร้อุปสรรค คู่แข่งธุรกิจและความท้าทายใหม่ยังคงปรากฏอยู่เสมอ วันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เอกสารสำคัญของบริษัทถูกส่งผิดที่ หัวใจเธอเต้นแรงและรู้สึกกังวล แต่ประธานหนุ่มอยู่เคียงข้าง ส่งสายตาอบอุ่นและมั่นใจให้เธอ ทั้งสองร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างใจเย็นและรอบคอบ ทุกความพยายามทำให้เธอมั่นใจและภูมิใจในตัวเอง ค่ำวันนั้นทั้งสองเดินเล่นชมสวนคฤหาสน์ ดวงดาวส่องประกายบนฟ้าเสียงน้ำพุไหลเบาๆ เขาหยุดและมองเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรัก พูดเสียงอ่อนโยนว่า เขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป หัวใจของเธอสั่นและเต็มไปด้วยความอบอุ่น และชีวิตใหม่ที่หวานชื่นก็เติบโตอย่างแท้จริง ช่วงเวลาต่อมาพวกเขาวางแผนอนาคตร่วมกัน เธอเรียนรู้เรื่องธุรกิจและการตัดสินใจอย่างต่อเนื่อง เขาสอนเธอด้วยความอดทนและความรัก ความใกล้ชิดและความเข้าใจทำให้ทั้งสองแข็งแรงขึ้น ทุกวันเต็มไปด้วยความหวานความรักและความท้าทายใหม่ ชีวิตของเธอเปลี่ยนจากสาวน้อยยากจน กลายเป็นหญิงสาวที่มีความหวานความสุขและความมั่นคง วันหนึ่งแสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างคฤหาสน์ สาวน้อยยืนอยู่ริมระเบียงมองสวนและเมืองไกลๆ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุข ประธานหนุ่มเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เขาหยิบมือเธอและกุมแน่นด้วยความรัก เขาพูดด้วยเสียงอบอุ่นว่า เขาภูมิใจในตัวเธอและทุกสิ่งที่เธอทำ ว่าเขาอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป สาวน้อยยิ้มน้ำตาคลอด้วยความสุข หัวใจเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ทั้งสองยืนกอดกันเงียบๆ ลมพัดเบาๆใบไม้ไหวและเสียงน้ำพุไหลเป็นจังหวะ ฝนในอดีตทุกความเหน็ดเหนื่อยและความยากจน ตอนนี้กลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้ชีวิตใหม่ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวานความอบอุ่น และความรักที่เติบโตอย่างมั่นคง ค่ำคืนนั้นทั้งสองนั่งชมดวงดาวบนท้องฟ้า มองแสงไฟสะท้อนบนแม่น้ำเสียงน้ำพุไหลเบาๆ หัวใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสงบและความสุข พวกเขารู้ว่าชีวิตใหม่เริ่มต้นแล้ว และทุกวันต่อจากนี้เต็มไปด้วยความรัก ความหวังและความหวานชื่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด